กลับเข้าสู่โหมดเดิม หลังจากที่กลับชุมแสงมาเมื่อคืนนี้ สองศูนย์สอง นะครับ เดี๋ยววันนี้มีคลิปบรรยากาศสงกรานต์ของชุมแสงวันสุดท้ายมามาให้ดูนะครับ มาที่เรื่องรถไฟก่อน เอาสตอม สี่สี่ศูนย์สี่ คนเริ่มทยอยกลับบ้านนะครับ คนก็จะดูเยอะๆหน่อย
โปรดทราบเที่ยวหนึ่งชุมแสงที่หนึ่งชุมแสง
พวกอ๋อมีน้องมาด้วยพวกมาเก้าคันนะครับ
ผู้โดยสารที่ลงจาก ชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านตามลงจากขบวนรถให้ถูกต้องด้วยครับ
น้องผมมาด้วยนะฮะ
จากโปรดเช็คในชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถธรรมดาเที่ยวล่องที่สองสอง
เพิ่งกลับมาเมื่อวานนะครับผมอะ
จากสมบูรณ์สนีพิษณุโลกไปนีกรุงเทพ
เพิ่งกลับจากกรุงเทพมาเมื่อวานนี้เอง
มีบริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วบนนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
เป็นไงบ้างครับเมื่อวาน ถ่ายที่ชุมทางบางซื่อห้าขบวน
จากเส้นรถเป็นที่เรียบร้อยครับ
ถ่ายที่ชุมทางบางซื่อห้าขบวน แล้วก็ถ่ายคลิปรีวิวการเดินทางของหนึ่งศูนย์เก้ามา เมื่อคืนมาถึงตอนทุ่มห้าสิบห้า ออกตอนทุ่มห้าสิบหกเมื่อคืนรถก็ล่าช้าไป ห้าสิบสามนาที
โปรดทราบในบริการชาลาที่หนึ่งเป็นรถธรรมดาเที่ยวล่องที่สองศูนย์สองจากสมบูรณ์สนีพิษณุโลกไปทางสนีกรุงเทพออกจากสถานีชุมแสงแล้วจาก
นะครับ คนเริ่มทยอยกลับบ้านนะครับก็จะดูเยอะๆหน่อย
ตกที่สาม สถานีของขบวน
กลับเข้าสู่หมวดปกตินะครับก็คือ
บางปิดคืนวันอาทิตย์ปากน้ำโพนครสวรรค์
กลับแล้วกลับมาอยู่ชุมแสงแล้วเนาะก็จะถ่ายสี่ขบวนเหมือนเดิมคือ
เป็นต่อไปเป็นลำดับครับ
สองศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่ง และเจ็ดนะครับ เข้าสู่หมวดปกติครับ อ่า เมื่อวานก็ถ่ายที่ชุมทางบางซื่อเป็นไงบ้างครับ สายสนุกกันไหมนะครับ เมื่อวานก็เป็นครั้งแรกที่ได้ถ่ายขบวนสายใต้เหมือนกันก็คือ เก้าแปดห้า เก้าแปดหก นะครับ เพิ่งถ่ายด้วย นะครับ ด่วนน้ำมันสายหกสี่หนึ่งนะครับ อ่า เมื่อวานก็ เมื่อวานเนี้ยถ่ายครั้งแรกไปสี่ขบวนเลยคือ เก้าแปดห้า เก้าแปดหก สองสามสาม นะครับ แล้วก็สองศูนย์เก้า อ๋อ ใช่ฮะ ถ่ายไป ท่านผู้ชมไปดูคลิปได้เลยนะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ชุมทางบางซื่อ บางทีมันก็ดูเงียบเหงา บางทีมันก็มีคนอยู่บ้าง เมื่อวานก็ไปถ่ายที่บางซื่อครั้งแรกเนาะ จัดไป ห้าถึงหก ขบวน นะครับ ไม่รู้ว่ากี่ขบวนที่ผมถ่ายเมื่อวานเนี้ย นับไม่ถูก นับไม่ได้แล้ว ประมาณ ห้าหก ขบวนอะ ว่าแล้วใคร เก้าคันครับ ยาวๆไป เออยาวๆไป รับคนกลับบ้านนะครับ โอเค นี่แค่รถธรรมดาคนยังเยอะนะ ถ้าเป็นรถเร็วหนึ่งสองเนี่ย จะเยอะขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเค น้องเข้าไปด้วยนะครับ